ว่าวเอกจากประโคนชัยครับ ขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วครับ นี่สีนุ่มๆนวลๆหวานๆสีฟ้าอ่อนๆนะครับอ้าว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 ทำไมเป็นอย่างนั้นไปติดตรงไหนหาง
หางหาง หางมันติด
หาง หางไปเกี่ยวไปเกี่ยวปะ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 เออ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 ใครมาดึงหางฉันเอาไว้ แม
หางมันติดไอ้กอหญ้าไง
่ โอ้ไปติดคอหญ้า
ค่ะ
แม่ถ้าติดคอปู่ไม่เป็นอะไร อันนี้ติดคอหญ้าอันตราย
ไม่เป็นไร พอดีปู่ไม่ได้มามาแต่ย่าก็เลยดึงหางเอาไว้ก่อน
เออหญ้ามาเหยียบหางเอาไว้ นั่น
แต่ก็สวยนะพอขึ้นติดลมแล้วสวยมากเลย
สวยมากสวย ครับขึ้นปั๊บไม่มีการเอียงไปไหนเลยรับลมและนิ่งเลยครับ อย่างนี้คะแนนดี นี่เห็นไหมครับ
หางสีชมพูด้วย
กรรมการเขามองแล้วครับเขาถ่ายรูปแล้วเขาพิจารณากันแล้วว่าเออว่าวลอยขึ้นปั๊บเจอลมอย่างนี้แล้วนิ่งสง่างาม
แล้วกรรมการจะพิจารณาตอนเอาว่าวลงด้วยนะ
คะแนนแน่ เอาว่าวลงด้วยนะครับมีการให้คะแนนตอนเอาว่าวลงด้วยนะครับ ไม่ใช่ดึงลงไปแล้วว่าวเอียงซ้ายเอียงขวาชนดินโป๊กปากตีลังกาสามกลับอย่างนี้คะแนนตกเด้อ ต้องมีลีลาการเอาว่าวลงครับ ลีลาอันนี้เราเอาแบบอย่างมาจากงานว่าวที่เขามีการโชว์ที่กรุงเทพนะครับแต่ก่อนในเดือนเมษายนเดือนเมษายนนี่ที่ท้องสนามหลวงเขาจะมีการแข่งขันระหว่างว่าวเอกว่าวปักเป้ากับว่าวจุฬาครับ
จุฬา จุฬากับป้าเป้า
นั่น เพราะฉะนั้นตอนเอาว่าว